ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุตัวตนเป็นอะไรโอ้ยสามถ้วยเลยนะครับอ่าเปิดขึ้นมาเดือนแรกเลยนะอ่าต่อไปกระดุมพระการเงินนะครับเรื่องสถานการณ์การเงินเนาะโอ้เป็น The Devil อันนี้ต้องระวังการถูกหลอกนะมีคนมาชวนไปลงทุนทำอะไรเนี่ยพิจารณาแล้วพิจารณาอีกพิจารณาดีๆต่อไปปัตตานีหุ้นส่วนคู่ครองคนรักนะครับอ่ะมาดูกันนะ เป็นเด็กถือถ้วยโอ้นะครับใครที่มีการพูดคุยมาก่อนหน้านี้เนี่ยเดือนนี้มีโอกาสสละโสดเลยแหละมีสถานะเลยแหละนะครับมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่แบบอ่าการงานหกไม้เท้าอันนี้ดีเลยนะเรื่องงานอันนี้ดีจริงนะ ขอสวัสดีชาวลัคนาและก็ชาวราศีพฤษภที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพระฤาษีไพ่ยิปซีพยากรณ์รายเดือนดวงการงานดวงการเงินดวงความรักนะครับโดยผมจะสุ่มเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมดจำนวนสิบสองใบครับเป็นสิบสองเรื่องราวอ้างอิงตามเรือนภพของวิชาโหราศาสตร์ไทยเนาะเป็นการประยุกต์กันนั่นเองระหว่างโหราศาสตร์และก็ไพ่ยิปซีโดยการยืมเรือนภพทั้งสิบสองเรือนภพของโหราศาสตร์นะครับนำมาเปิดไพ่วางตามเรือนภพต่างๆเนาะจะทำให้เรามีรายละเอียดในการพยากรณ์มากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าหลักๆเราก็จะเน้นเรื่องงานเงินแล้วก็ในเรื่องของความรักนั่นเองครับใครที่เข้ามาแล้วครับอยากขอกำลังใจครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราไปด้วยกันนั่นเองครับ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวขอเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีพฤษภเนาะในการอาราธนาขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับให้ท่านประสิทธิวิชาให้กับเราเนาะเพื่อการเปิดไพ่ยิปซีพยากรณ์ครั้งนี้จะได้ถูกต้องแม่นยำนั่นเองนะครับเอาละครับเนาะวันนี้วันที่ผมเปิดไพ่ยิปซีตรงกับวันพฤหัสนะครับกำลังของเทพพฤหัสหรือว่ากำลังวันของวันพฤหัสก็คือสิบเก้าเนาะเดี๋ยวผมขอเป็นตัวแทนทุกท่านนะครับอาราธนาบารมีครูบาอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวสับไพ่สิบเก้าครั้งด้วยกันครับอ่านะครับก่อนอื่นเลยผมขอตั้งจิตอธิษฐานนะครับขออาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยเทพพรหมเทวดาบารมีครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมามีบารมีปู่ฤาษีพรหมนารอดปู่ฤาษีตาไฟเป็นประธานขอบารมีปู่พญาพิเภกโหราจารย์ช่วยเมตตามาประสิทธิวิชาเปิดเผยความลับดวงชะตาการงานการเงินความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนี้ให้ถูกต้องแม่นยำตามความเป็นจริงทุกประการด้วยเถิดสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิพุทธังบังเกิดเปิดโลกวีทูวิโสทายิธัมมังบังเกิดเปิดโลกวีทูวิโสทายิสังฆังบังเกิดเปิดโลกวีทูวิโสทายิสาธุ เอาละครับเดี๋ยวก่อนอื่นเนาะอย่างที่บอกเลยเดี๋ยวผมเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีพฤษภเนาะสับไพ่ตามกำลังวันก็คือสิบเก้าครั้งนะของวันพฤหัสนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับ อ่าเรียบร้อยครับแล้วก็เดี๋ยวเราตัดไพ่กันอีกหนึ่งครั้งเนาะนะครับทำให้คุณผู้ชมได้ดูกันสดๆไปเลยนะครับอ่านะไม่มีการเตรียมนะนะครับจับกันตรงนี้นะครับพยากรณ์กันตรงนี้เลยนะครับอ่าไพ่ไม่เคยโกหกเราเนาะนะครับจะบอกอะไรก็ให้ปู่ท่านเมตตาส่งเคราะห์บอกเราผ่านไพ่ในวันนี้ได้เลยนะครับอ่านะครับอย่างที่บอกว่าคำพยากรณ์จะเป็นในช่วงของวันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเริ่มต้นปีใหม่ของปีหกแปดเนาะนะครับอ่ะมาเริ่มใบที่หนึ่งครับนะตำแหน่งตนุตัวตนนะครับที่สองกระดุมพระการเงินนะครับอ่ะต่อไปสหัชชะเพื่อนฝูงคนรอบตัวหุ้นส่วนสามคนขึ้นไปนะครับพันธุผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้องคนรอบตัวหัวหน้าเจ้านายนะครับอ่ะต่อไปปุตตะบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าต่อไปอริอุปสรรคปัญหาศัตรูนะครับคนที่คอยขัดแข้งขัดขาต่อไปปัตตานีคนรักคู่ครองหุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนความรักนะครับอ่ะหุ้นส่วนการทำงานสองคนนะครับต่อไปมรณะนะครับหมายถึงการเดินทางไกลการจากการพลัดพรากจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งสุขภาพความเจ็บป่วยด้วยเนาะต่อไปสุขภาพความสำเร็จสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานะครับอ่าต่อไปกัมมะการงานนะครับอ่าเรื่องงานต่อไปลาภะโชคลาภการเงินเงินพิเศษนะนะครับถูกหวยอะไรพวกนี้นะครับอ่าต่อไปวินาศนะครับหมายถึงสิ่งที่สูญเสียพลัดพรากจากไปนะครับอ่าแบบ จากไปเลยนะครับอาจจะรุนแรงกว่ามรณะแล้วก็ไม่ถึงความลับเบื้องหลังนะครับสิ่งที่ไม่เปิดเผยด้วยนั่นเองนะอ่ะครบแล้วสิบสองเรือนภพนะอ่ะต่อไปนะครับเราจะมานะครับเปิดไพ่ทีละใบนะครับดูว่าปู่ท่านจะเปิดเผยอะไรให้เราได้รู้ได้ทราบกันบ้างใบที่หนึ่งครับมาเริ่มกันเลยอ่ะ ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุตัวตนเป็นอะไรโอ้ยสามถ้วยเลยนะครับอ่าเปิดขึ้นมาเดือนแรกเลยนะครับในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเป็นผู้หญิงใส่ชุดแดงนะครับร้อนแรงมีถ้วยสามถ้วยนะครับมีผลไม้เต็มไปหมดเลยหมายถึงความสำเร็จสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานะครับบางคนอาจจะได้ทำอะไรร่วมกันกับเพื่อนหรือเปล่านะครับหุ้นส่วนตั้งแต่สามคนขึ้นไปก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวไปดูภาษาฉากก็ได้แต่เหมือนว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่เรื่องของนะครับความปลอดโปร่งโล่งใจเห็นในสีหน้าเขาดูดิมีความสุขนะเห็นไหมนะครับมีพลังมีไฟใส่ชุดสีแดงด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างดีนะครับเรื่องของสภาพจิตใจก็เป็นช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองเนาะก็ยังคง happy มีความสุขอยู่นั่นเองนะนะครับถือว่าดีเลยใบที่หนึ่งสามถ้วยนะครับอ่านะถ้าได้อาจจะได้เจอหุ้นส่วนหรือเปล่านะสามถ้วยนะครับสามคนทำอะไรร่วมกันอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนาะอ่ะไม่รู้เดี๋ยวไปดูที่ศาสตร์ฉาเพิ่มเติมไปขยายที่นู่นอ่ะต่อไปกระดุมพระการเงินนะครับเรื่องสถานการณ์การเงินเนาะโอ้เป็น The Devil อันนี้ต้องระวังการถูกหลอกนะมีคนมาชวนไปลงทุนทำอะไรเนี่ยพิจารณาแล้วพิจารณาอีกพิจารณาดีๆอย่าเชื่อใครง่ายนะครับเนาะเรื่องการเงินเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าน่าเป็นห่วงนะครับน่าเป็นห่วงเนาะนะครับไม่แน่ใจนะเดี๋ยวนะนะครับดาวพระพุธเนี่ยนะครับดาวการเงินเนี่ยรู้สึกว่าจะโคจรไปตกมรณะวันที่สองธันวาเนาะเออนะครับอ๋อดาวการเงินจะไปตกมรณะจริงด้วยนะครับอ่าก็ก็ระวังเรื่องการเงินมีเกณฑ์การสูญเสียการถูกหลอกนะเออนะครับอ่าต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของเรือนภพสหัชชะเพื่อนฝูงคนรอบตัวคนใกล้ตัวนะครับหุ้นส่วนสามคนขึ้นไปเนาะเป็นสิบถ้วยโอ้ถ้าอย่างนี้ถือว่าดีครับนะ ถ้าทำอะไรร่วมกันตั้งแต่สามคนขึ้นไปอ่ะดีเหมือนจะมีข่าวดีและมีโอกาสได้เข้าสังคมพบปะกันนะครับสังสรรค์ได้เจอเพื่อนฝูงด้วยนะครับมีงานเฉลิมฉลองด้วยนะครับถือว่า ดีเลยถ้าเกิดทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับเหมือนจะต้องทำงานทีมทำงานกลุ่มนะสักอย่างหนึ่งแหละซึ่งซึ่งถือว่าสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จชื่อเสียงความความแบบ ทำให้ท่านเนี่ยนะครับรู้สึกว่าคือมันมีตัวช่วยละกันเนาะทำให้ท่านรู้สึกทำงานง่ายขึ้นผ่อนคลายขึ้นดีขึ้นนั่นเองนะครับอ่าต่อไปเป็นในเรื่องของเรือนภพพันธุผู้ใหญ่คนที่มีอายุมากกว่าเรานะครับอ่าอ่าเป็นไพ่จักรพรรดิเนาะนะครับอ่าตรงนี้นะไพ่ถ้าไพ่นี้ขึ้นมาให้นะครับนึกถึงผู้หญิงนะครับที่เป็นผู้บังคับบัญชาถ้าใครทำงานร่วมกับผู้บังคับบัญชาที่เป็นสตรีเพศเพศหญิงอันนี้เป็นช่วงที่น่าอิจฉาละนะครับเขาก่อนหน้านี้เราไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเป็นเดือนมกราคมเนี่ยเขาจะหันกลับมาหรือถ้าเกิดเขาดีอยู่แล้วเขาจะดีมากขึ้นพยายาม support ผลักดันช่วยเหลือท่านนะครับเหมือนเป็นนารีอุปถัมภ์เนาะนะครับยิ่งใครเป็นผู้ชายเนี่ยโอ้โหได้มีหัวหน้าเป็นผู้หญิงยิ่งดีเลยนะครับเนาะอ่าเรื่องผู้ใหญ่นะครับผู้บังคับบัญชาที่เป็นสตรีเพศนะครับจะจะให้การสนับสนุนช่วยเหลืองานท่านหรือว่าเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่นะครับเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นญาติเป็นคุณแม่คุณป้าคุณอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับในวงศาคณาญาติเนี่ยเขาจะเหมือนกับช่วยเหลือให้ความสำเร็จอะไรบางอย่างกับท่านนะครับเนาะอ่ะต่อไปในเรื่องของบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับอ่า เรื่องของบริวารนะครับก็ถือว่าบริวารดีนะเดือนนี้นะครับเนาะนะแล้วก็ เออหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ค่าไพ่ใบนี้ใครที่อยากจะตั้งท้องมีบุตรมีลูกมีโอกาสนะเออมีโอกาสนะครับเป็นสายยาเห็นไหมเป็นงูกินหางหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ธาตุทั้งสี่ด้วยดินน้ำไฟลมนะครับอ่าก็ก็ถือว่านะครับมีโอกาสตั้งท้องได้บุตรได้ลูกเป็นคนที่มีบุญมาเกิดหรือว่าในการทำงานนะครับบุตรบริวารอ่าการทำงานเนี่ยลูกน้องนะครับจะมีทีมงานลูกน้องที่ดีนะครับให้การช่วยเหลืองูกินหางหมายถึงความสมบูรณ์นะครับมีกินมีใช้ไม่มีอดนะอ่าดีครับเรื่องบริวารดีนะนะครับต่อไปในเรื่องของอริอุปสรรคปัญหาศัตรูสิ่งที่คอยขัดขวางเป็นอริของท่านนะตรงตัวเลยอ่าเจ็ดเหรียญนะครับเหมือนกับชาวลัคนาราศีพฤษภเดือนมกราคมจะเป็นเดือนที่มีปัญหาการเงินค่อนข้างหนักนะนะครับที่ไพ่การเงินเนี่ยก็ขึ้น The Devil ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ที่เรือนอริเนี่ยก็ก็เจ็ดเหรียญเลยนะครับเนาะให้ระวังเรื่องเงินนะครับอ่าเห็นไหม คือท่านมีช่องทางถ้าพูดดูดีๆนะตรงนี้มีเงินแต่ในตะกร้าเนี่ยว่างเปล่าเหมือนท่านมีช่องทางหาเงินนะแต่มันหายากเออมันหายากมันติดอุปสรรคนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกว่าการเงินจะมีปัญหาแต่จริงๆแล้วผมเชื่อว่าท่านไปได้ไปได้เงินเนี่ยมันซ่อนอยู่นะอดทนนิดนึงนะนะครับนะมีมีอยู่แล้วเงินนะครับมีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะแต่ว่ามันมันค่อนข้างฝืดนิดนึงฝืดแหละนะครับได้มาก็ต้องจ่ายออกไปแต่สำคัญระวังถูกหลอกเพราะ The Devil เนี่ยนะครับเป็นไพ่ของการหลอกลวงเจ้าเล่ห์นะต่อไปปัตตานีหุ้นส่วนคู่ครองคนรักนะครับอ่ะมาดูกันนะ เป็นเด็กถือถ้วยโอ้นะครับใครที่มีการพูดคุยมาก่อนหน้านี้เนี่ยเดือนนี้มีโอกาสสละโสดเลยแหละมีสถานะเลยแหละนะครับมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่แบบหวานฉ่ำเลยนะนะครับมีโอกาสได้แฟนเด็กด้วยนะครับอ่าส่วนใครที่แต่งงานมีคู่ครองอยู่แล้วนะครับในเรื่องความรักเดือนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะมีความสุขสุขกายสบายใจนะครับเรื่องความรักไม่มีปัญหาอะไรน่าอิจฉาด้วยซ้ำไปนะความรักเห็นไหมเป็นเด็กไม่ถึงการเริ่มต้นด้วยนะครับอ่าถือถ้วยความสำเร็จมาแล้วเรื่องความรักนะอ่านะครับอ่าต่อไปนะครับเป็นไพ่มรณะไม่ถึงนะครับการพลัดพรากจากไปการเดินทางไกลสุขภาพความเจ็บป่วยด้วยอ่ะมาดูกันนะคิงถือถ้วยนะครับตรงนี้ให้ระวังสุขภาพของผู้ชายเนาะคุณตาคุณพ่อนะครับคุณลุงนะครับมีเกณฑ์เจ็บป่วยในเดือนนี้นะอ่านะครับต่อไปเป็นเรื่องของสุภาความสำเร็จสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานะครับอ่าเป็นอะไรเป็นห้าถ้วยเป็นโอ้โหนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะระวังเป็นโรคซึมเศร้านะนะครับตัวตนเนี่ยเหมือนกับ มีความสุขนะแต่ว่าลึกๆข้างในอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างหรือเปล่ามีเรื่องเศร้าและเป็นสุภาด้วยมีเกณฑ์ถูกอ่าเขาเรียกว่ามีเกณฑ์เสื่อมเสียชื่อเสียงมีคนจ้องจะทำลายชื่อเสียงเพราะสุภาคือความดีชื่อเสียงแต่ไพ่ตรงนี้มันห้าถ้วยนะอ่านะครับความผิดหวังสิ่งที่หวังตั้งใจเห็นไหมถ้วยมันคว่ำลงสิ่งที่ท่านคาดหวังตั้งใจอยากจะให้สำเร็จเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นดั่งใจมันจึงเป็นไพ่ที่มาแห่งความที่ คาดหวังและก็มีโอกาสไม่สมหวังสูงมากนั่นเองนะครับนะอ่าต่อไปนะครับเป็นไพ่กรรมะในเรื่องของงานสถานการณ์ด้านการงานอ่าการงานหกไม้เท้าอันนี้ดีเลยนะเรื่องงานอันนี้ดีจริงนะก็ใครที่นะครับอ่ามีปัญหานะครับทุกคนทำงานมีโอกาสเจอปัญหาแต่มันจะผ่านได้หรือไม่ได้มันอีกเรื่องนึงแต่ถ้าไพ่ตรงนี้ขึ้นมาหกเนี่ยเห็นไหมไม้เท้าประสานกันเป็นเกราะนะข้างในก็มีเป็นโล่เหล็กอีกนะครับก็ถือว่างานเนี่ยค่อนข้างมีเข้ามาเยอะนะครับปัญหาอุปสรรคก็มีเข้ามาพอสมควรแต่ท่านมีเกราะป้องกันที่ดีนะครับมีอะไรบางอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของเพื่อนร่วมงานสหชาเห็นไหม ไม้เท้าก็คือการประสานกันเพราะฉะนั้นการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับจะดีนำมาซึ่งโอกาสความสำเร็จแล้วก็การเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานของท่านด้วยนะการงานถือว่าดีครับนะ happy ไม่มีปัญหาการงานไม่ต้องกังวลเลยกังวลเรื่องเงินอย่างเดียวนะอ่ะมาดูสุดท้ายลาอ่ะยังไม่สุดท้ายครับอ่ะลองสุดท้ายลาภาโชคลาภการเงินเงินพิเศษมาดูซิ จะมีแบบเงินมาฟุกๆไหมเพราะไพ่การเงินเนี่ยไม่มีขึ้นมามีขึ้นมาอยู่ที่เรือนอาลีใบเดียวแล้วเป็นเจ็ดเหรียญด้วยอ่ะมาลุ้นกันสิลาภาเนี่ยมีโอกาสได้หวยกับเขาไหมหรือว่าลงทุนทำธุรกิจหรือมีโอกาสได้โชคลาภพิเศษตรงไหนบ้างโอ้เป็น The Love นะครับไพ่แห่งความรักนะอ่านะครับตรงนี้นะครับเหมือนจะมีเพศตรงข้ามหรือไม่ก็คนรักคู่ครองเนาะ Love ก็คือคนรักนะครับอ่าตรงนี้จะจะช่วยเรื่องการเงินได้นั่นเองนะครับ support การเงินนะมีคู่ครองนะครับมีคนรักคนที่ดีคอย support อยู่นะในเรื่องการเงินนะครับอ่าต่อไปสุดท้ายวินาศสิ่งที่เรียกว่าเสียหายเบื้องหลังความลับไม่เปิดเผยก็ได้นะครับอ่าการพลัดพรากจากไปนะครับอ่านี่จะรุนแรงกว่ามรณะมรณะเนี่ยนะครับถ้าตามพุทธเราคือเสียชีวิตนะครับอ่าโลกแห่งความตายก็คือไปเกิดใหม่ก็คือการจากที่หนึ่งไปเริ่มต้นอีกที่หนึ่งอันนี้คือมรณะแต่วินาศเนี่ยมันคือหายไปเลยนะครับอ่าถ้าเกิดเป็นไพ่งานก็คือตกงานเลยอะไรเงี้ยนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดไปตกมรณะเนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนงานนะครับอ่าถ้าอันนี้ตัวยกตัวอย่างระหว่างมรณะกับวินาศความแตกต่างกันอ่าทีนี้มาดูวินาศนะครับอ่าเป็นอะไรเป็นเจ็ดถ้วยด้วยกันโอ้นะครับ นะเห็นไหมเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าใช้ความคิดอีกละนะครับจินตนาการความคิดนะครับระวังสุขภาพความเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องของความคิดด้วยนะครับเหมือนกับความผิดหวังเห็นไหมนั่งเศร้านั่งมองแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรสักอย่างนะเห็นไหมนั่งดูนะครับความสำเร็จนะจินตนาการอยู่ในโลกจินตนาการของตนเองเนาะแล้วก็มีความคาดหวังแต่สุดท้ายเห็นไหมก็มีความผิดหวังเนาะนะครับก็ก็ระวังหนึ่งแหละสุขภาพความเจ็บป่วยการคิดเยอะคิดมากนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆถ้ายังมันมันยังไม่ถึงเวลานะครับต่อให้เราคาดหวังเดี๋ยวมันจะผิดหวังไปเปล่าๆให้เราอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดครับปัจจุบันอะไรดีสุดล่ะก็คือหนึ่งแหละเรื่องงานมาดีละนะครับสองก็คือในเรื่องเกี่ยวกับความรักอ่าก็มาดีนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของอะไรเพื่อนร่วมงานนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของผู้ใหญ่นะที่เป็นผู้หญิงนะครับคนนี้ช่วยเหลือท่านได้นะครับแล้วก็เรื่องการเงินโชคลาภเนี่ยมาจากคนรักคู่ครองหรือคนที่มีความเสน่หาซึ่งกันและกันนั่นเองเนาะอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของชาวลัคนาราศีพฤษภเนาะในช่วงวันที่หนึ่งถึงสามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับหากใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์มีสาระดีอยากจะขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราไปด้วยกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ